คงสิ บ่เป็นหยังนะครับเฮ็ดกินเจ้าของครับพี่น้อง จัดไป หมักน้ำปลาแล้วครับพี่น้องใส่จักหน่อยหนึ่ง ใส่แบบนี้ สวัสดีครับพี่น้อง FC ครับมื้อนี้พรานโป๊ยสายล่าก็ว่าสิ พาพี่น้องไป
Okay.
วิธีการ ไก่ ทอดน้ำปลาครับพี่น้องแบบสูตรง่ายๆกินแบบง่ายๆพี่น้องจัดไป ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ FC ครับพี่น้องก็มื้อนี้พรานโป๊ยสายล่าก็ ว่าสิมาเฮ็ดเมนูไก่ ทอดน้ำปลาครับหรือว่าหมักน้ำปลาก่อนก็สิทอดกับน้ำมันหมูครับพี่น้องจัดไป น้ำมันหมูก็เตรียมไว้เรียบร้อยครับพี่น้องก็ รอติดตามกับพรานโป๊ยสายล่าครับกำลังเริ่มเดือดพรวพรวพรวแล้วพี่น้อง วันนี้ถึงเวลา ที่พรานโป๊ยสายล่าก็สิหมักไก่แล้วพี่น้อง จัดไปมีหยังแหน่ครับ ติดตามไปเลยครับพี่น้อง อันนี้ก็คือไก่ครับพี่น้อง แล้วก็ส่วนนี้ก็คือน้ำปลาครับพี่น้อง ส่วนผสมแน่นอนนี่ก็คือ ผงชูรสครับพี่น้องผงนัวครับกับรสดีครับพี่น้องจัดไป ติดตามครับพี่น้อง พรานโป๊ยสายล่าก็ว่าสิใช้มือนะครับพี่น้อง คงสิบ่เป็นหยังนะครับ เฮ็ดกินเจ้าของครับพี่น้อง จัดไป หมักน้ำปลาไว้ก่อนครับพี่น้อง จักหน่อยหนึ่ง ใส่รสดีเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งครับพี่น้อง เพื่อสิให้มันนัวครับ ครับผมพี่น้อง ก็น้ำมันพืชคงสิเดือดพร้อมแล้วพี่น้อง ก็รอลุ้นกับพรานโป๊ยสายล่าครับ วิธีการทอดไก่หมักน้ำปลาครับพี่น้อง แบบง่ายๆ กินง่ายๆครับ เฮ็ดให้ลูกชายกินข้าวครับพี่น้อง จัดไป อันนี้ก็เป็นครัวของพรานโป๊ย เฮ็ดแบบง่ายๆครับพี่น้อง อยู่ในเมืองกรุงครับพี่น้อง ติดตามครับว่าสิเป็นจั่งใดครับพี่น้อง ทอดไก่หมักน้ำปลา สูตรของพรานโป๊ยสายล่าครับพี่น้อง จัดไป ครับพี่น้อง ก็ได้เวลาแล้วครับพี่น้อง FC ครับ วันนี้ก็ไก่ทอดน้ำปลาครับ แบบสูตรของง่ายๆของพรานโป๊ยสายล่าครับ บ่ค่อยมีเวลาได้ล่าปลาครับ ช่วงนี้งานหนักครับ จัดไป ยอด ไปเลย ยอด ครับพี่น้องก็ปล่อยให้มันได้ อบก่อนพี่น้อง พอดีกล้องของพันป่วยกับระบบทางไม้บ่ค่อยดีครับสิเว้าดังแน่นอยนึงครับจะสิได้ยินหรือบ่ได้ยินพี่น้องจัดไป
Okay.
แซ่บบ่พี่น้อง มึงเฮ็ดหาซะดอกนี่ ครับผม FC ครับวันนี้ก็ได้ทอดไก่ หมักน้ำปลาเรียบร้อยคือไก่ทอดน้ำปลาครับพี่น้องสูตรของพันป่วยครับ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีเวลาล่า ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีเวลาล่าการยิงปลาครับพี่น้อง พอดีปูนหญ้าสนามครับพี่น้องก็ได้เห็นคลิปที่ผ่านมาครับพี่น้อง จัดป่ายเฮ็ดปูสหญ้าเรียบร้อยก็คงสิได้ล่าให้ FC ได้เบิ่งครับพี่น้อง ก็เบิ่งครับวิธีการทอดไก่น้ำปลาของพันป่วยครับ มอตะโมลงท้ายบ่ถึงหมอท่านพี่น้องเอ้ยจัดป่าย ครับผมก็ได้เวลาสุกแล้วครับพี่น้องเริ่มเหลืองแล้วครับ สุดยอดครับพี่น้องเริ่มเหลืองแล้ว เป็นตากินบ่ครับพี่น้อง FC ครับ ได้เวลาครับ FC ครับสุกแล้วครับพี่น้อง กลับมาเมืองกับพรานโป๊ยสลาครับตักให้เมืองครับพี่น้อง เหลืองงามครับพี่น้อง จัดไปแซ่บหลายพี่น้องวันนี้ สุดยอดครับพี่น้อง มือสั่นแดะๆครับพี่น้องหิวข้าวแห้ง <laughs> ก็ รอลุ้นกับพรานโป๊ยครับพี่น้องว่าถึงเวลาตำน้ำพริกครับพี่น้อง เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ ตำน้ำพริกครับพี่น้อง จัดไป ครับพี่น้องก็ได้เวลาครับพี่น้อง FC ตำพริกครับ จัดไป ตัดภาพครับพี่น้องจัดไป
เกิน
ได้เวลาครับ FC ถึงเวลาบีบมะนาวแล้ว หน่อยหนึ่งครับ ใส่ผงนัวครับพี่น้อง ช่วย พี่น้อง ยอด ยอดจัดป้าย ขึ้นสมองพี่น้องเอ้ย ตัดภาพพี่น้อง ครับพี่น้อง FC ก็ เมนูมื้อนี้ก็ เสร็จสมบูรณ์รูปแบบครับพี่น้อง เว้าหลาย
โอเค
ลิ้นพันพี่น้อง ไก่ทอดน้ำปลาครับพี่น้อง แล้วก็น้ำพริก ตำแบบแซ่บๆ จัดป้า คลิปนี้ขอลา FC เพียงแค่นี้ครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พรานโป๊ยสายล่านะพี่น้อง จัดป้าย